กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงเกม Arena Breakout พวกคุณเนี่ยเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ในขณะที่เรากำลังวิ่งวิ่งและเพลินใจอยู่นั้น ก็มักจะมีคนจ้องเข้ามาจะเซ็ตหย่อเราอยู่เรื่อย วันนี้ผมจะมารวม 10 อันดับจุดดักในพื้นที่ไร่ไล่ไล่ไล่เดี๋ยวแต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปดูก่อนว่าในแมปนั้นมีจุดไหนบ้าง ซึ่งผมก็ได้ทำแผนที่ขึ้นมาแล้วให้ทุกคนไปสังเกตดูดีๆ เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็จะไปดูจุดแรกกันเลยนะครับ ไปกัน โอเค จุดแรกเนี่ยก็จะอยู่โกดังข้างล่างสุดของแมปพื้นที่ไร่นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะมีรถสีแดงอยู่ให้เราสามารถปีนขึ้นมาได้เพื่อจะดักคนออกจุด ฝั่งนี้ได้นะครับผมก็เราก็สามารถนอนได้นะ พอมีคนมาเนี่ยเราก็ลุกขึ้นมาเลย โอเค ไปจุดที่ 2 เพื่อไม่ทำการไปเสียเวลาเนาะก็ในโกดังเนี่ยก็จะมี 2 จุดนะครับ จุดหนึ่งก็จะเป็นทางเข้าตรงนี้ก็ขึ้นมาดักตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนั้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมซึ่งก็อยู่เป็นเขาเรียกอะไร ตรงถังตรงนี้นะ ให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับผมที่ใครเกิดตรงนี้นะ ระวังนิดนึง โอเค ไปจุดต่อไปกันนะครับผม จุดต่อไปเนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังโกดังนะครับผมเป็นคอกม้าซึ่งเป็นที่เก็บฟางนะฮะ ก็วิ่งมาข้างหลังนี่ก็จะเป็นตู้น้ำมันอยู่เนาะให้พวกเราปีนขึ้นมาเลยครับ ตามที่ผมทำเลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำยากนิดนึงให้ทุกคนต้องโฟกัสดีๆนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถไปดักคนที่เกิดแถวๆหลังบ้านพักได้นะครับผม เขาก็จะสามารถวิ่งเข้ามาเซ็กโกดังตรงนี้ได้นะ เราก็สามารถยิงได้เลยนะครับผม ตรงนี้มองยากนิดนึง โอเค อีกจุดหนึ่งก็ใครที่เบื่อก็สามารถเข้ามาดักตรงนี้ได้นะครับ จุดหนึ่งนะ แล้วก็มีอีกตรงหนึ่งนะครับผมก็คือตรงกล่องนี้เลย เนี่ยให้เราสังเกตแผ่นไม้ดีๆ แล้วก็โดดขึ้นไปเลยนะครับผมต้องใช้อาศัยความไวนิดนึงเนาะ แล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยทุกคน ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เป็น แสงมันแยงตาพอดี มันก็จะไม่เห็นเรานะครับผมถ้าเขาไม่สังเกตดีๆนะ โอเค ไปที่ต่อไปกัน อีกที่หนึ่งเนี่ยก็จะอยู่โกดังเก็บสินค้านะครับผมก็ให้เราสังเกตรถคันสีฟ้านะครับผมแล้วก็โดดตามเสาไปเลย ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ดักได้2ทางเลยนะครับผมสามารถดักบ้านพักได้ด้วย ซึ่งสามารถส่องไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็เอาไว้ดักคนที่เกิดบ้านพัก แล้วก็คนที่พยายามจะวิ่งมาเนี่ยเราก็ดักได้เหมือนกัน อีก จุดดักหนึ่งนะครับ ก็ใกล้ๆนี้นะครับผม เป็นที่หลังกำแพงเนาะก็มีคนทำคลิปไปแล้วตรงนี้ฮะผมก็จะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ พอเรามาอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะมีรถอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดของพี่จีนนะครับผมพี่จีนนี่สอนจุดนี้ให้ผมเลยผมจำได้ดี ดักดีด้วย <laughs> ทำตามผมเลยนะครับ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จุดนี้ก็มองยากนิดนึงถ้าไม่มองดีๆเหมือนเดิม ก็ระวังนิดนึงนะครับผมก็ใครที่วิ่งผ่านตรงนี้ก็เช็คดีๆนะฮะอาจจะโดนงูหรือหนูฉกนะครับผม โอเค มาอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะมี2ที่นะ ซึ่งตรงประภาคารเนี่ยประภาคารอะไรเขาเรียก <laughs> ประคานเหลืองเนี่ยแหละก็ให้สังเกตกล่องอาวุธแล้วก็ไต่ตามผมเลยนะครับผมซึ่งจุดนี้เนี่ยก็สามารถ create ได้เยอะแยะเลยนะครับผมก็ไว้ดักคนหลายที่ได้นะเพราะมันสามารถปรับไปตรงนั้นตรงนี้ได้ก็ถ้าไม่มองดีๆก็ไม่เห็นเหมือนเดิมนะแต่ตรงสีเขียวเนี่ยอย่าหาดักเด้อมาหลังต้นไม้นี่ดีกว่าตามผมมาเลยทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเคยโดนทีนึงและผมนี่ร้องเลย <laughs> แล้วผมก็หาวิธีขึ้นจนได้ทุกคนก็เราก็ไต่ไปได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแผ่นไม้นี่คือไปได้หมดเลยอะแล้วก็ไปหาไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ข้างหลังนี่ก็ได้นะทุกคนนะ ทุกคนก็ระวังนิดนึงนะครับผม โอเคมาอีกจุดหนึ่งนะครับผมจุดนี้ก็สามารถดักที่โมเตลได้นะซึ่งเป็นจุดดักหน้าต่างนะครับผมก็ปีนขึ้นมาข้างบนเลยครับตรงหลังคาบ้านตรงนี้นะฮะผมมาตรงหลังกล่องนี่สามารถยิงได้นะฮะสองทางเลยเราจะดักตัวข้างบนนี้ก็ได้นะครับหรือจะไปยิงหน้าต่างก็ได้นะหน้าต่างเนี่ยมันก็จะมองเรายากนิดนึงหรือคนไม่ค่อยมองอ่ะตรงหน้าต่างเนี่ยและอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอมากในจุดนี้เนี่ยผมใช้ดักบ่อยมากในคลิปที่แล้วเนาะที่ทุกคนเห็นเนาะก็จุดนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นแค่2ชั้นนะฮะผมก็จะมีวิธีอีกขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะฮะคือเป็นตรงรั้วนะ แล้วก็ไต่ขึ้นมาได้คนปกติเนี่ยเขาก็จะดักตรงนี้กันแต่ผมก็พยายามปรับนะจนได้สูตรนี้มา <laughs> ให้ทุกคนนะครับมองไปที่ข้างล่างนี้นะครับผมแนมไปที่มุมสามเหลี่ยมนะแล้วก็ถอยหลังไปแล้วก็กดวิ่งรัวๆเลยนะครับผม ก็เราขึ้นมาตรงนี้ได้แล้วเนี่ยแล้วก็สามารถหลบได้เลยนะทุกคนซึ่งมาจากหลัง เขาเรียกอะไรคอกม้านี่ไม่สามารถเห็นเราได้เลยนะถ้าเราไม่ขยับให้เขาได้ยินเนาะ ตรงข้างหน้านี่ก็ไม่เห็นเราเลยนะคนมันดักได้2ทางเหมือนกันตรงนี้ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดดักที่สวยมากนะทุกคนนะโอเคมาอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่เอาไว้ใช้ดักทางออกนะซึ่งเป็นหลังคาบ้านนะครับจุดนี้เมื่อซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ยคนใช้ก็ค่อนข้างก็จะเป็นจุดดักแรกๆของเกมเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยผมก็เห็นผมก็โดนกับตัวเองนั่นแหละแล้วผมก็หาวิธีขึ้นแล้วสุดท้ายผมก็ขึ้นจนได้เหมือนเดิมนะฮะสูตรนี้ก็ตามผมเลยนะครับผมสามารถขึ้นมาดักทางออกได้เหมือนกันนะฮะใครที่จะวิ่งไปที่ โรงผลิตสินค้าเนาะแล้วก็สามารถดักเขาตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะผมก็มาอีกจุดข้างล่างนี่ก็สามารถดักคนที่จะมาเปิดเซฟได้นะฮะผมซึ่งมี2ที่นะครับก็จะเป็นกล่องปูนี่นะครับผมก็จุดนี้ผมก็โดนเหมือนกันนะฮะผมก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะฮะทุกคนนะในจุดนี้เนี่ยเราสามารถใช้สไนมาหมอบยิงได้เลยนะทุกคนนะก็สามารถไปปรับกันได้นะอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นจุดถังน้ำมันเหมือนเดิมนะฮะซึ่งจุดนี้อาจจะมองได้ไกลกว่าจุดเมื่อกี้นิดนึงแล้วก็มีที่แอบให้ด้วยนะซึ่งมองยากกว่าเดิมผมแนะนำไปจุดนี้ดีกว่านะถ้าจะไปตรงนั้นนะครับโอเคเรามาจุดที่ใกล้เซฟกว่าเดิมดีกว่าซึ่งช่องนี้ก็สามารถดักได้เหมือนกันนะแต่มันจะโล่งแจ้งเกินไปซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถดักได้ดีกว่านะครับผมก็ใครที่ <laughs> อยากดักจุดเซฟนะก็วิ่งเข้ามาได้ ตรงนี้เนี่ยก็มี2จุดนะก็เป็นกล่องนี่ขึ้นไปได้นะผมนี่เห็นใน TikTok นะคน <laughs> แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็อยู่ข้างล่างนะครับผมตรงนี้เลยนะฮะเป็นซอกหลืบเล็กๆนะซึ่งจุดนี้คนก็รู้เยอะเลยแหละก็อย่าหาไซส์นะครับผมแต่ก็อย่าประมาทนะครับผมก็อาจจะมีคนดักอยู่นะครับผมโอเคมาอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็จุดนี้ก็ดักได้เหมือนกันนะตรงนี้ผมก็ใช้ดักบ่อยอยู่ถ้าเราหมอบตรงนี้เนี่ยคนที่วิ่งมาข้างหน้าเนี่ยก็มองไม่เห็นเรานะจริงๆผมเคยยิงมาแล้ว <laughs> ก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นจุดเขาตรงนี้คนก็รู้ค่อนข้างเยอะเพราะมันเป็นจุดแรกๆเลยนะครับผมซึ่งใครวิ่งเข้ามาเนี่ยผมเนี่ยตอนซีซั่นแรกเนี่ยผมยิงคนอย่างมันอ่ะจุดเนี้ย <laughs> ซึ่งจุดนี้มันก็มีอีกอีกจุดหนึ่งนะฮะผมก็วิ่งมาตรงเขาตรงนี้ได้เลยนะฮะจุดนี้ก็ เป็นจุด เก่าแล้วเหมือนกันนะฮะผมก็ขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะฮะซึ่งมันก็จะมีวิธีขึ้นไปอีกขึ้นข้างบนไปอีกได้นะครับผมก็ให้เราเนี่ยนั่งแล้วก็ถอยหลังแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะติดเองนะเราก็จะสามารถขึ้นไปหลังหินนี่ได้เลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ไงผมขึ้นมาแล้วทุกคนซึ่งปกติมันจะขึ้นไม่ได้นะหลังหินเนี่ยแล้วก็ใช้ไว้ดักทางออกได้เหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้ฮะจุดดักนะก็ให้ทุกคนไม่ได้ แนะนำให้ดักนะก็ให้ทุกคนระวังนะครับผมว่าคือใครจะดักก็ดักก็ได้ไม่เป็นไรแต่ก็ใครเห็นคลิปนี้ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับผมซึ่งจุดดักนี่ก็มีเยอะกว่านี้อีก 4-5 จุดเลยล่ะที่ผมยังไม่รู้นะซึ่งผมก็ตกหล่นไปอีก 4-5 จุดนี่แหละที่ผมไม่ได้ทำลงไปนะทุกคนเนาะก็ไม่ได้จะ อะไรนะครับผมก็ให้แค่ทุกคนเอาไว้ดูนะฮะแล้วก็ไว้ปรับไซส์เพื่อจะเวลาเล่นเราจะไม่โดนดักนะทุกคนนะก็คลิปนี้ก็เราก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ หลักๆเนี่ยคลิปเนี้ยก็ทำมาเพื่อผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ยังไม่รู้ว่าจุดดักพื้นที่ไร่เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมไปทำแมปไหนอีกนะครับผมก็ ช่องเราเนี่ยก็เป็นช่องใหม่นะทุกคนก็ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันติดตามให้ได้1,000 ซับไวๆนะทุกคนนะ ซึ่งใครที่ฟังเสียงผมคุ้นๆเนี่ยก็ <laughs> ช่องเก่าผมก็โดนแฮ็กไปนะทุกคนนะซึ่ง คลิปไอ้ช่องตัวนั้นก็วิวกำลังขึ้นเลยนะทุกคน <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็มาเริ่มต้นใหม่ที่ช่องนี้นะครับผมก็ไม่ได้ประกาศอะไรไปเนาะซึ่งคนประเทศไหนไม่รู้เลยแม่งมาแฮ็กไอ้ช่องกูไปชิบหายไอ้เหี้ยแม่งช่องน้อยๆแม่งยังมาแฮ็กอะไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้ไปเจอกันคลิปหน้าหรือเกมหน้านะก็ สวัสดีครับอันนี้ก็คือรอให้มัน10 นาทีนะไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs>